อ่ะกลับเข้ามาสู่การแข่งขันครับโอ้อารมณ์เปลี่ยนเร็วมากเลยอ่ะ
เรื่องเรื่องเรื่องรถปล่อยเป็นหน้าที่ของพี่แต่เรื่องพริตตี้กับหญิงเนี่ยน้องรอพี่
อ่า ได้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 
ครับผม
Super Six ขับเคลื่อนสองล้อครับ track A ทองรักสนุกเกอร์ครับส่วน track B เอส ซี ออโต้คาร์ขับโดยหยีลมเดียว
ครับผม มีหนึ่งข้อความบอกพี่ครับอาชีพช่างเนี่ยเป็นอาชีพที่น่าอายมากเลยทำไมอะเนาะโดนล้อทุกวันเลยครับผม
อ่าเดี๋ยวแปลภาษาอังกฤษแล้วก็เล่นมุกเมื่อกี้นี้ด้วยอาชีพช่าง
ครับผม
ไปเอออะไรครับเชิญ
เชิญครับพี่จิมมี่
จะดีเหรอ
เอาเร็ว
Mechanic touch the wheel every day มันดีเหรอวะ
เออ เออ
<laughs> จะรู้เรื่องไหมวะ
เอออย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้เอออย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้
ได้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 
Track A, car number one eighty. Uh, his first run was
Yep.
twelve point four six eight second.
Yeah.
And track B,
Yeah.
car number sixty-two from S C Auto Car.
Yeah.
His first run was eleven point two seven eight second.
Okay, thank you, teacher.
สวัสดีเพื่อนเปาด้วยฮะนี่เพื่อนผมสมัยเรียนมาดูนะเนี่ย
เหรอ
ใช่เป็นเจ้าที่ตำรวจ
อ๋อ
มาดูมาดูนี้
มามาจับมึงด้วยล่ะ
ใช่ฮะบอก
อ่ะเข้าสู่การแข่งขันหน่อย
ครับผม
คู่นี้น่าสนใจครับ จะ back up ได้หรือไม่ อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ สองร้อย เอส เอ็กซ์ อาจจะได้เปรียบหน่อยครับ
ข้อได้เปรียบของสองร้อยคือ
สองร้อย เอส เอ็กซ์ ในช่วงล่างเนี่ย มันสามารถ adjust ได้ได้ได้กับช่วงล่าง Skyline อะไรเงี้ยได้เยอะกว่า ส่วนเอสสิบห้าอาร์เอสสิบห้า
adjust คือปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยน
ค่อนข้างที่จะ ขาล้อเนี่ย wheelbase มันมันจะค่อนข้างจะเล็กกว่า
ไปแล้วครับก็
สองร้อย
ไปแล้วฮะ เอส สิบห้า ไปแล้วครับ ยาวๆครับคุณโก้
สิบจุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ครับ สิบจุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ครับ
มาดูสองร้อยกันบ้าง
สองร้อย จะเร็วกว่าหรือไม่ เมื่อกี้ผมก็พูดไปแล้วนะ ทองรักว่าไง
ไป
แสบมาเอง
ยังไง
สิบ
ยังไง
สิบ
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 สิบเอ็ดโอ้
สิบสิบเอ็ดศูนย์สี่หนึ่งครับ
ทะลุไปสิบเอ็ดจุดโอ้โหยาวเลยฮะ
น้องเซ็งครับ น้องเซ็งเลย นัดบอกโอ้โคตรเซ็งเลย พี่ขับเงี้ยโคตรเซ็งเลย ก็ดู replay กันหน่อย แสบครับ นี่เพื่อนผมฮะณดุชาหมู่เพชร ที่บ้านทำสนุกเกอร์ทำโต๊ะสนุกเกอร์
สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่หนึ่งนะครับ
สักสองปีที่แล้ว สิบเอ็ด กับเครื่องสี่สูบไม่ถือว่าเร็วมาก
สองร้อยสิบหกจุดแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณโก้
น่าสนใจครับ แสบต้องแสบต้องทำทุกวิถีทางครับให้เร็วกว่านี้ครับ แต่ว่าก็ต้อง back up ให้ได้ด้วยนะครับ มาดูคันนี้นะฮะ จากนารากะ Original King พี แอนด์ ซี กาลาด
Track A, car number one fifty-four. His first run was ten point nine two four seconds.
ส่วน track B ครับ เป็น Toyota เอ็ม อาร์ ทู คันนี้เนี่ยน่าจะเป็นของนนท์ปกรณ์พิพัฒน์ธัญญาครับ ของน้องกอฟฟี่ครับ ของน้องกอฟ ฟี่
Track B, one, car number one nine one from R-Spec two Twin Engine Shop. His first run was ten point six five six seconds. You have to back up your own time within seven percent of your best time.
พี่โก้พี่ต้นพี่จิมมี่ครับผม burn ยังไงไม่ให้ท้ายปัดครับผม burn ทีไรท้ายปัดหัวเตียงตลอดเลยครับผม
ครับผม ครับผม
โอ้น้องแม่งโหด
เอมาทูออกมาแล้วครับจาก R-Spec ทู Tune Engine Shop ครับ ไปแล้วสวยครับ
ดีครับ
เกียร์สามได้เดินหน้าเชิดมาเลย เอ็ม อาร์ ทู สาม เอส จี ที อี สองพันสองร้อย ซีซี
ตรงนี้สิบจุดสองแปดแปด
สวย
ครับ
เยี่ยมครับ พี่ลุงฮะ สิบจุดสองแปดแปด เยี่ยมมากครับ
มาดูทางฝั่ง พี เอ็น ซี ครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์หกเจ็ด ครับ
ไม่ดีครับชัยวัฒน์เดินกอดอกบอกไม่ดี
พี่ใหม่บอกมันน่าจะดีกว่านี้
ไม่ดีครับ
เสียดายเกาแขนครับเกาแขนครับเดี๋ยวมาดูครับจะแก้ลำยังไงฮะ
นี่นิวนากาโอกะครับ เมียฝากบอกว่ามาบุรีรัมย์แล้วไม่ต้องกลับแล้วนะ
เออ
เมียแจ้งมาครับจาก
เมียแจ้งมานะครับเพราะว่าตอนนี้
ฝากข้อความมา
เมียก็พาคนอื่นเข้าบ้านแล้วนะครับผม
ครับผม ตอนนี้มีพาคนอื่นเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วนี่นิว
เป็นการแลกเปลี่ยนทัศนคติครับผม
ครับผมรณฤทธิ์อิ่มสมุทรฮะ
If you can't back up your own time, we will use your slowest time of your three runs.
Yeah. Three run.
Yeah.
อย่า
Up next is Super four four-wheel drive. Super four four-wheel drive.
Yeah. Yeah. Track A ครับ หมายเลข แปดสิบเจ็ด อนันต์สุวรรณรัตน์จากตู่โคราชสแมะแจ๊เรซิ่งทีม
สมัยแจ๊ะแปลว่า
เนี่ยสแมะแจ๊กกระดาษเห็นไหมข้างหลังเขียนอยู่
นี่ไงมาแล้วเมื่อกี้มีคุณผู้ชมส่งมาบอกว่า
นะ กระดาษสแมะแจ๊
คนที่ใส่ไม่ดี
กระดาษเด็กเกเร
อืมเด็กเกเรเด็กเกเร
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น แต่เกเรแบบในสนามนะอ่าเกเรในสนาม
น่ารักนะเออ เอราวันบ็อกนะครับเป็นคู่แข่งกับซันบ็อกนะครับผม
ครับผมก็เป็น
ทาหน้าได้
พี เอฟ พี เอฟ รู้สึกจะร้อยแปดสิบสองอะ
ร้อยแปดสองบวกบวกครับผม
ครับผมครับครับ
ไอ้บ้าเขาทำอิดบ็อก
อ๋อ
เออ
ส่วน track B น่าจะเป็นหมายเลข หกสิบสาม Test and Service Evolution
ชัยกร
Evo Shop Thailand ศาสตร์ศิลป์น่าจะใช่นะครับ
คุณผู้ชมก็เริ่มทยอยกันมานะครับการแข่งขันในวันนี้หลายคนถามว่าจบการแข่งขันประมาณกี่โมงนั่นสิครับเราก็ถามคุณผู้ชม
น่าจะหกโมงเช้า
หกโมงเช้าครับสบายๆวิ่งกันแบบว่าเทิดพระเกียรติครับผม
ครับ track B ไปก่อนครับเวลา
เวลาของแท็กบีครับไปอยู่ที่โอ้ทะลุไปสิบเอ็ดเลยค้รับ
โอ ยสิบเอ็ดเจ็ดหนึ่งสองฮะ
สิบ โอ้ยาวเลยฮะ
ไม่ดีไม่ดี ไม่ดีครับ โอ้โหเวทเกตลั่นพื้นเลยครับ track A ครับอีโวขาวครับ
ลั่นเลย
นี่นี่ต้องดีอย่างนี้ครับ
นี่ปรบมือเลยฮะ
นี่ครับ สิบจุดเก้าสองหนึ่ง ครับ ไอ้อ้วนที่ใส่ตู่โคราชขวามือเนี่ย ไอ้ตัวนี้ตัวแสบเลย
ตัวนี้เหรอ
เออโห กินข้าวอย่างป้น
ทำงาน
ทำใจ
อย่างกับกายภาพบำบัด นี่ดูเป็นไงฮะ ออกนิ่งเลยนะ
อนันต์สุวรรณรัตน์ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสำหรับอนันต์
ฮะ track A ตอนนี้ standby เป็น อี โว หก ครับ จากอ๋อเจ็ดสิบเจ็ดช็อปเอกลาสวนมะลิการช่างบอสหกเก้าฮะ โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
พุงจะถึงแอร์แบ็กแล้วอ่ะ
ตอนนี้นี่คือใครอ่ะ
นี่ถ้าผอมเนี่ยเร็วสุดเป็นแชมป์รุ่นนี้เลยเนี่ย
มาแล้ว เดี๋ยวมาดูเวลาครับ น้ำหนักไม่ใช่ปัญหาครับ
สิบเอ็ดแปดศูนย์หกฮะ สิบเอ็ดแปดศูนย์หก อ่ะเดี๋ยวขอเฟิร์ม